จตุตถปาราชิกกัน เรื่องภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำ วัดคุมุทา ก็โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณภูตาคารศาลาป่ามหาวัน เขตพระนครเวสาลี ครั้งนั้นภิกษุมากรูปด้วยกันซึ่งเคยเห็นร่วมคบหากัน จำพรรษาอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำ วัคคุมุทา ก็แลสมัยนั้น วัชชีชนบทอัตคัดอาหารประชาชนหาเลี้ยงชีพฝืดเคือง มีข้าวตายฝอยต้องมีสลากซื้ออาหาร ภิกษุสงฆ์จะยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยการถือบาตรแสวงหาก็ทำไม่ได้ง่าย จึงภิกษุเหล่านั้น ติดกันว่าบัดนี้วัชชีชนบทอัตคัดอาหาร ประชาชนหาเลี้ยงชีพฝืดเคืองมีข้าวตายฝอย คือมีสลากซื้ออาหาร ภิกษุจะยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยการถือบาตรแสวงหาก็ทำไม่ได้ง่าย พวกเราจะพึงเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันอยู่จำพรรษาเป็นผาสุก และจะไม่ต้องลำบากด้วยบิณฑบาตด้วยอุบายอย่างไรหนอ ภิกษุบางพวกพูดอย่างนี้ว่า อาวุโสทั้งหลาย มิฉะนั้น พวกเราจงช่วยกันอำนวยกิจการอันเป็นหน้าที่ของพวกคฤหัสถ์เถิด เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกเขาจะมุ่งถวายบิณฑบาตแก่พวกเรา ด้วยอุบายอย่างนี้ พวกเราจะเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันอยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและจักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาต ภิกษุบางพวกพูดอย่างนี้ว่า ไม่ควรท่านทั้งหลาย จะประโยชน์อะไรด้วยการช่วยกันอำนวยกิจการอันเป็นหน้าที่ของพวกคฤหัสถ์ ท่านทั้งหลาย มิฉะนั้น พวกเราจงช่วยกันนำข่าวสาร อันเป็นหน้าที่ทูตของพวกคฤหัสถ์เถิด เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกเขาจักมุ่งถวายบิณฑบาตแก่พวกเรา โดยอุบายอย่างนี้ พวกเราจักเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันอยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและจักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาต ภิกษุบางพวกพูดอย่างนี้ว่า อย่าเลยท่านทั้งหลาย จะประโยชน์อะไรด้วยการช่วยกันดำเนินกิจการ อันเป็นหน้าที่ของพวกคฤหัสถ์ จะประโยชน์อะไร ด้วยการช่วยกันนำข่าวสารอันเป็นหน้าที่ทูตของพวกคฤหัสถ์ ท่านทั้งหลาย ที่ฉะนั้น พวกเราจะกล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกัน แก่พวกคฤหัสถ์ว่า ภิกษุรูปโน้นได้ปฐมฌาน รูปโน้นได้ทุติยฌาน รูปโน้นได้ตติยฌาน รูปโน้นได้จตุตฌาน รูปโน้นเป็นพระโสดาบัน รูปโน้นเป็นพระสกทาคามี รูปโน้นเป็นพระอนาคามี รูปโน้นเป็นพระอรหันต์ รูปโน้นได้วิชาสามรูปโน้นได้อภิญญาหกดังนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้พวกเขาจักมุ่งถวายบิณฑบาตแก่พวกเรา เมื่ออุบายอย่างนี้ พวกเราก็จักเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันอยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและจักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาต ภิกษุเหล่านั้นมีความเห็นร่วมกันว่า อาวุโสทั้งหลาย การที่พวกเราพากันกล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์นี้แหละ ประเสริฐที่สุด และพากันกล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์ว่า ภิกษุรูปโน้นได้ปฐมฌานรูปโน้นได้ทุติยฌาน รูปโน้นได้ตติยฌาน รูปโน้นได้จตุตฌาน รูปโน้นได้เป็นพระโสดาบัน รูปโน้นเป็นพระสกทาคามี รูปโน้นเป็นพระอนาคามี รูปโน้นเป็นพระอรหันต์ รูปโน้นได้วิชาสาม รูปโน้นได้อภิญญาหกดังนี้ ครั้นต่อมา ประชาชนเหล่านั้นพากันยินดีว่า เป็นลาภของพวกเราหนอ พวกเราได้ดีแล้วหนอที่มีภิกษุทั้งหลายผู้มีคุณพิเศษเห็นปานนี้ อยู่จำพรรษา เพราะก่อนแต่นี้ภิกษุทั้งหลายที่อยู่จำพรรษาของพวกเราจะมีคุณสมาบัติเหมือนภิกษุผู้มีศีลกัลยาณธรรมเหล่านี้ไม่มีเลย โภชนะชนิดที่พวกเขาจะถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น พวกเขาไม่บริโภคด้วยตน ไม่ให้บิดามารดาบุตรภรรยาคนรับใช้กรรมกรมิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตของเคี้ยวชนิดที่พวกเขาจะถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น พวกเขาไม่เคี้ยวด้วยตน ไม่ให้มารดาบิดาบุตรภรรยาคนรับใช้กรรมกรมิตรอมาตย์ญาติสาโลหิต ของลิ้มชนิดที่พวกเขาจะถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น พวกเขาไม่ลิ้มด้วยคน ฝ่ายให้มารดาบิดาบุตรภรรยาคนรับใช้กรรมกร มิตรอำนาจญาติสาโลหิต น้ำดื่มชนิดที่พวกเขาจะถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น พวกเขาไม่ดื่มด้วยตน ไม่ให้มารดาบิดาบุตรภรรยาคนรับใช้กรรมกรมิตรอมาตย์ญาติสาโลหิต จึงภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้มีน้ำนวลมีอินทรีย์ผ่องใสมีสีหน้าสดชื่น มีผิวพรรณผุดผ่อง ก็การที่ภิกษุทั้งหลายออกพรรษาแล้วเข้าเฝ้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นประเพณี ครั้นภิกษุเหล่านั้นจำพรรษาโดยล่วงไตรมาส แล้วเก็บเสนาสนะ ถือบาตรจีวรหลีกไปโดยมรรคาอันจะไปสู่พระนครเวสาลี เที่ยวจาริกโดยลำดับถึงพระนครเวสาลีป่ามหาวันภูตาคารศาลา แล้วเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมนั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ภิกษุ ต่างทิศมาเฝ้า ก็โดยสมัยนั้นแหละ พวกภิกษุผู้จำพรรษาอยู่ในทิศทั้งหลาย อันเป็นผู้ผอมซูบซีดมีผิวพรรณหมองเหลืองขึ้นเหลืองขึ้น มีเนื้อตัวสะพรั่งด้วยเอ็น ส่วนภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาเป็นผู้มีน้ำนวล มีอินทรีย์ผ่องใส มีสีหน้าสดชื่นมีผิวพรรณผุดผ่อง ก็การที่พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงปราศัยกับพระอาคันตุกะทั้งหลายนั่นเป็นพุทธประเพณี ดังนั้น ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ร่างกายของพวกเธอยังพอทนได้หรือ ยังพอให้เป็นไปได้หรือ พวกเธอเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันอยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตหรือ พวกภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ยังพอทนได้พระพุทธเจ้าข้า ยังพอให้เป็นไปได้พระพุทธเจ้าข้า อันหนึ่งพวกข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันอยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตพระพุทธเจ้าข้า พุทธประเพณี พระตถาคตทั้งหลายทรงทราบอยู่ ย่อมตรัสถามก็มี ทรงทราบอยู่ย่อมไม่ตรัสถามก็มี ทรงทราบกาลแล้วตรัสถาม ทรงทราบกาลแล้วไม่ตรัสถาม พระตถาคตทั้งหลายย่อมตรัสถามสิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่ตรัสถามสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ในสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์พระองค์ทรงกำจัดด้วยข้อปฏิบัติ พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายด้วยอาการสองอย่างคือ จักทรงแสดงธรรมอย่างหนึ่ง จักทรงบัญญัติสิกขาบทแก่พระสาวกทั้งหลาย อย่างหนึ่ง ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกันไม่วิวาทกัน อยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตด้วยวิธีการอย่างไร ภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลเนื้อความนั้นให้ทรงทราบแล้ว พระพุทธเจ้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คุณวิเศษของพวกเธอนั้นมีจริงหรือ ภิกษุ ไม่มีจริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียน พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย การกระทำของพวกเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควร ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ไม่ควรทำดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงได้กล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์ เพราะเหตุแห่งท้องเล่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ท้องอันพวกเธอคว้านแล้วด้วยมีดเชือดโคอันคม ยังดีกว่า อันพวกเธอกล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์เพราะเหตุแห่งท้อง ไม่ดีเลย ข้อที่เราว่าดีนั้นเพราะเหตุใด เพราะบุคคลผู้คว้านท้องด้วยมีดเชือดโคอันคมนั้นพึงถึงความตายหรือความทุกข์เพียงแค่ตาย ซึ่งมีการกระทำนั้นเป็นเหตุ และเพราะการกระทำนั้นเป็นปัจจัยเบื้องหน้าแต่แตกกายตายไป ไม่พึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ส่วนบุคคลผู้กล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์นั้น เบื้องหน้าแต่แตกกายตายไป พึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ซึ่งมีการกระทำนี้แลเป็นเหตุ ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย การกระทำของพวกเธอนั้น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของพวกเธอนั้น เป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของตน กว่าพวกที่เลื่อมใสแล้ว ครั้นแล้ว ทรงกระทำ ธรรมีกถารับสั่งภิกษุทั้งหลายว่าดังนี้ มหาโจรห้าจำพวก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มหาโจรห้าจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก มหาโจรห้าจำพวกเป็นไฉน 1. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มหาโจรบางคนในโลกนี้ ย่อมปรารถนาอย่างนี้ว่า เมื่อไรหนอเราจักเป็นผู้อันบุรุษ100หรือ1,000แวดล้อมแล้ว ท่องเที่ยวไปตามนิคมและราชธานีเบียดเบียนเองให้ผู้อื่นเบียดเบียน ให้ผู้อื่นเบียดเบียนตัดเองให้ผู้อื่นตัด เผาผลาญเองให้ผู้อื่นเผาผลาญ สมัยต่อมาเขาเป็นผู้อันบุรุษ100หรือ1,000แวดล้อมแล้วเที่ยวไปตามนิคม และราชฐานะเบียดเบียนเองให้ผู้อื่นเบียดเบียน ตัดเองให้ผู้อื่นตัด เผาผลาญเองให้ผู้อื่นเผาผลาญฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันแหละ ย่อมปรารถนาอย่างนี้ว่า เมื่อไรหนอเราจักเป็นผู้อันภิกษุ100หรือ1,000แวดล้อมแล้ว เที่ยวจาริกไปตามนิคมและราชธานีอันคฤหัสถ์และบรรพชิตสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรง ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร สมัยต่อมา เธอเป็นภิกษุผู้อันภิกษุ100หรือ1,000แวดล้อมแล้วเที่ยวจาริกไปตามนิคมและราชธานี อันคฤหัสถ์และบรรพชิตสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรงแล้ว ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นมหาโจรจำพวกที่หนึ่งมีปรากฏอยู่ในโลก 2. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง ภิกษุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ เล่าเรียนธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้ว ย่อมยกตนขึ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมหาโจรจำพวกที่สองมีปรากฏอยู่ในโลก 3. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง ภิกษุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ ย่อมตามกำจัดเพื่อนพรหมจารีผู้หมดจด ผู้ประพฤติพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์อยู่ด้วยธรรมอันเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์อันหามูลไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นมหาโจรจำพวกที่สาม มีปรากฏอยู่ในโลก 4. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง ภิกษุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ ย่อมสงเคราะห์เกลี้ยกล่อมคฤหัสถ์ทั้งหลายด้วยคุรุภัณฑ์คุรุบริขารของสงฆ์คืออารามพื้นที่อาราม วิหาร พื้นที่วิหาร เตียง ตั่ง ฟูกหมอน หม้อโลหะอ่างโลหะกระถางโลหะกระทะโลหะ มีดขวาน ผึ่ง จอบสว่านเถาวัลย์ไม้ไผ่ หญ้ามุงกระต่าย หญ้าปล้อง หญ้าสามัญ ดินเหนียวเครื่องไม้เครื่องดิน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นมหาโจรจำพวกที่สี่ มีปรากฏอยู่ในโลก 5. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้กล่าวอวดอุตริมนุสธรรมอันไม่มีอยู่ อันไม่เป็นจริง นี้จัดเป็นยอดมหาโจร ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะภิกษุนั้น ฉันก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้นด้วยอาการแห่งคนขโมย นิคมคถา ภิกษุใดประกาศตนอันมีอยู่โดยอาการอื่น ด้วยอาการอย่างอื่น โภชนะนั้นอันภิกษุนั้นฉันแล้วด้วยอาการแห่งคนขโมย ดุจพรานนกล้วงจับนก ฉะนั้น ภิกษุผู้เลวทรามเป็นอันมากมีผ้ากาสาวะพันคอ มีธรรมทราม ไม่สำรวมแล้ว ภิกษุผู้เลวทรามเหล่านั้น ย่อมเข้าถึงซึ่งนรกเพราะกรรมทั้งหลายที่เลวทราม ภิกษุผู้ทุศีลผู้ไม่สำรวมแล้วบริโภคค้อนเหล็กก้อนเหล็กแดงดังเปลวไฟประเสริฐกว่าการฉันก้อนข้าวของชาววัฏฏะ จะประเสริฐอะไร ทรงบัญญัติปฐมบัญญัติ ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา โดยอเนกปริยายแล้ว ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงญาติ ความเป็นคนบำรุงญาติความเป็นคนมักมาก ความเป็นคนไม่สันโดษ ความคลุกคลีความเกียจคร้าน ตรัสคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลา ความกำจัด อาการที่น่าเลื่อมใส การไม่สะสม การปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย ทรงกระทำธรรมิกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้น ที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย และรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแลเราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย อาศัยอำนาจประโยชน์10ประการ คือ เพื่อความรับไว้ว่าดีแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากหนึ่ง เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะอันจักบังเกิดในอนาคตหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่ง เพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระปฐมบัญญัติ 4 อันหนึ่งภิกษุใดไม่รู้เฉพาะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมอันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถน้อมเข้ามาในตนว่าข้าพเจ้ารู้อย่างนี้ ข้าพเจ้าเห็นอย่างนี้ ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาตามก็ตามไม่ถือเอาตามก็ตามเป็นอันต้องอาบัติแล้ว มุ่งความหมดจด จะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า แน่ท่านข้าพเจ้าไม่รู้อย่างนั้น ได้กล่าวว่ารู้ไม่เห็นอย่างนั้นได้กล่าวว่าเห็น ได้พูดพล่อยๆเป็นเท็จเปล่าๆแม้ภิกษุนี้ ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้ สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ เรื่อง ภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำ วัคคุทุธาจบ เรื่อง ภิกษุสำคัญว่าได้บรรลุ ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุเป็นอันมากสำคัญมรรคผลอันตนยังไม่ได้เห็นว่าได้เห็น สำคัญมรรคผลอันยังได้ถึงว่าได้ถึง สำคัญมรรคผลอันตนยังไม่ได้บรรลุ ว่าได้บรรลุ สำคัญมรรคผลอันตนยังไม่ได้ทำให้แจ้งว่าได้ทำให้แจ้ง จึงอวดอ้างมรรคผลตามที่สำคัญว่าได้บรรลุ ครั้นต่อมา จิตของพวกเธอน้อมไปเพื่อความกำหนัดก็มี น้อมไปเพื่อความขัดเคืองก็มี น้อมไปเพื่อความหลงก็มี จึงมีความรังเกียจว่า สิกขาบทอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้ว แต่พวกเราสำคัญมรรคผลที่ตนยังไม่ได้เห็นว่าได้เห็น สำคัญมรรคผลที่ตนว่ายังไม่ได้ถึงว่าได้ถึง สำคัญมรรคผลที่ตนเองยังไม่ได้บรรลุว่าได้บรรลุ สำคัญมรรคผลที่ตนเองยังไม่ได้ทำให้แจ้งว่าได้ทำให้แจ้ง จึงอวดอ้างมรรคผล ตามที่สำคัญว่าได้บรรลุ พวกเราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกระมังหนอ แล้วแจ้งเรื่องนั้นแก่ท่านพระอานนท์ ท่านพระอานนท์กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า มีอยู่เหมือนกันอานนท์ข้อที่ภิกษุทั้งหลายสำคัญมรรคผลที่ตนยังไม่ได้เห็นว่าได้เห็น สำคัญมรรคผลที่ตนเองยังไม่ได้ถึงว่าได้ถึง สำคัญมรรคผลที่ตนเองยังไม่ได้บรรลุว่าได้บรรลุ สำคัญมรรคผลที่ตนเอง ยังไม่ได้ทำให้แจ้งว่าได้ทำให้แจ้ง จึงอวดอ้างมรรคผลตามที่สำคัญว่าได้บรรลุ แต่ข้อนั้นนั่นแหละ เป็นอัพโพหาริก ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงกระทำธรรมีกถา ในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ 4. อนึ่ง ภิกษุใดไม่รู้เฉพาะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมอันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถ น้อมเข้ามาในตนว่า ข้าพเจ้ารู้อย่างนี้ข้าพเจ้าเห็นอย่างนี้ ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาตามก็ตามไม่ถือเอาตามก็ตามเป็นอันต้องอาบัติแล้ว มุ่งความหมดจดจะทูลกล่าวอย่างนี้ว่า แน่ท่าน ข้าพเจ้าไม่รู้อย่างนั้นได้กล่าวว่ารู้ ไม่เห็นอย่างนั้นได้กล่าวว่าเห็น ได้พูดพล่อยๆเป็นเท็จเปล่าๆเว้นไว้แต่สำคัญว่าได้บรรลุ แม้ภิกษุนี้ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้ เรื่องภิกษุสำคัญว่าได้บรรลุ จบ